บัดนี้วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่สามสิบหก ข้าพเจ้านายพิศพล ภูสิอนันตกุล โปรเลขหนึ่งเจ็ดห้า ขอถวายเสียงสวดสาธยาย สูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม กราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ นมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า ไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทธเมสรณังวรังอิตินะสาจวัจเจนะสุทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังอิตินะสาจวัจเจนะสุทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังอิตินะสาจวัจเจนะสุทิเมโหตุสัพพทา เจ็ดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหาราติกัปปิราวัตุสมิงมหาวเน มหาเตภิกขุ มหาตาภิกขุสังเทนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ เพเหวะอารัหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโคจตุนังสุทธาวาส กายิกานังเทวานังเอตถะโหสิ ยังโคภควาสักเกสุวิหาราติกปิราวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ เพเหวะอาราหันเตหิ ทัส สะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควัน ภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยวะภควตา เตนุปสังกมายามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจปัจเจกคาถาภาสยามาติ อาตโคตาเทวตาไสยาธาปินามะภะระวาปุริโสสัมมัน ชิตังวาพาหังปสารายะ ปัสสาลิตังวาพาหังสมิชเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาสีสุเทเวสุ อันตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ ปตุระหังสุ อัตถโคตาเทวตาภควันตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังปาสิ มหาสมโยปวะนัสสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะ อิมังธัมมะสมยังทากิตา เยวะอปราชิตาสังคันติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเคอิมังคาทังอภาสิทัตถะภิกขโวสัมมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมะ กังสุสารทิวะเนตานิกาหิตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังภาสิเจตวาคิง คีลังเชตวาปริคัง อินทาคีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมรา จักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิสสัน ติอาอปายะภูมิง ปหายะมานุสังเท ยังเทวกายังปริภูริสันติติอัตโกภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตัทธาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอะเหสุงอตีตมัทธา นังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปาระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุง ไสยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคต มัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเต เอตปะระ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ ไทยถาปิไมหังเอตระหิ อจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เจสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถ สาธุกังมนะสิกโรธภาสิสามิติเอวัม พันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมะนุกัสสามิยตะ ภุมมาตทัสสิตาเยสิตากิริคาพลังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันลีนา โลมหังสาภิ สัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสนมะนาวิลา พิโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิละ วัฏเว ตะตัวมันตยิสัทธาสาวกีสาสเนเต เทวกายาภิกันตาเทวิชานาถาภิกโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนุ เตสัมปาตุระหุยานัง อมานุสสานาทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัตสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อมานุสสานมัทธสุงอเปเกนันทมัทธคุงทิสาสพาพุทธาอหุง ตันจะสพังพิญญายะ วาวากิตวานาจักขุมาตะตัวมันตยิสัทธาสาวเกสาสนีระเตเทวกายาภิกันตาเทวิชานาถภิกโว โยไมหังจิตตายัสสามิ คิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยคา ภุมมากาปิลวัตถวา ทิมันโตชติมันโตวนวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง จะสหัสสาหิ มะวตายคานานัตตวนิโน ทิมันโตชติมันโตวนวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สาตากิลาติสหัสสายคานานัตตวนิโน ทิมันโตชติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเต โสรสสหัสสายคานานัตตวนิโน ทิมันโตชติมันโตนวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวนิโน ทิมันโตชติมันโตนวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลลัสสะ นิเวสนังพิโยนังสตะ สหัสสังยคานังปะยิรูปาสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสปะคะสมิติงวนัง